ไม่นะโอ้ไม่นะ
ล้มแล้ววิ่ง ล้มแล้วล้มแล้ว ตายแล้วมีใครขับรถมาระวัง
ตัด ไม่อ้า
มีคนขับรถมาหลบ
มันจะจบ
เข้าบ้านแล้ว
何？お前はもう死んでいる。
สวัสดีครับ พบกับช่อง The GANG GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีค่ะทุกคนกับพบกับโบเกมเกรียนอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามากับ
ปุกกี้สายแจกเองค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire กันอีกแล้วนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วเราเกือบได้ Booyah แล้วแต่ยังไม่ได้ค่ะ
เราเลยต้องมาทำวิธีให้ได้บูย่ากันค่ะ
ใช่ค่ะ เราเข้าเกมกันดีกว่าไป
ไปเลย
วันนี้เราเล่นโหมดทั่วไปเกาะสวรรค์นะคะ
ใช่ค่ะ
ไปไหนดี
ไปนี่แล้วกันโคตาตัว
ไหน อ๋อ คนตาตัว
มาเลยแล้ว
เอากด เราว่าเราไม่ได้ลงโคตาตัวแล้วแหละ
ต้องไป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  หันไปโคตาตัวให้ได้ เราตามคุณไปโย
แต่มันไกลมากเลยนะเนี่ย
อีกนิดนึง
อีกนิดนึงไม่มีอยู่จริง
ขอให้ถึงพีคไปให้ได้
ไม่มีอยู่จริง
เอาแล้ว อยู่ในพีคเลย
ไม่นะ ไม่
รีบเข้าเลย
ไป
วิ่งเลย
หาปืน
วิ่ง วิ่ง ตอนนี้เราขอขึ้นบ้านก่อน
อุ้ยเหมือนได้ยินเสียงฝีเท้าใครนะ
ฝีเท้าเราเอง
ตบซุย
คุณจะไม่แบ่งปืนให้เราจริงเหรอ
เอาปืนไหน
คุณเก็บปืนได้หมดเลยอะเราได้ยินเสียงนะ
อ้าว
อุ้ย
โอ้ยข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลัง
ขึ้นไปบนบ้านแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีเราอยู่บนบ้าน
อ้าว หรือว่ามันจะ
อยู่ไหนกันน่ะ
เอ้ยนั่นเหมือนเราเห็นเลย
งั้นเราเห็นคุณอยู่บนในบ้าน
อ้าว
อยู่ไหนอะเอาตายแล้ว
ตายแล้ว อย่าเพิ่งห้าวอย่าเพิ่งห้าวเก็บของ
อย่าเพิ่งห้าว อย่าเพิ่งห้าว ขอฟาร์มของก่อน
อันนี้บอกตัวเองนะว่าอย่าเพิ่งห้าว
ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้บอกใครเลยบอกตัวเองนี่แหละ ห้าวทีไรตายทุกที
<laughs> ใช่
<laughs> มีแต่เรื่องนี้เลย ห้าวทีไรตายทุกที
ของไม่ค่อยพร้อมแต่ใจนี่เป็นนักสู้ไปแล้วนะ
เราพร้อมสู้แต่ถามว่ามีของไหม
ใช่ ไม่
อะไรของพวกเราเนี่ย
สวัสดีโอ้ยคนปา
ไหนเราไม่เห็นอ่ะ เย้ตายแล้ว
เย
ลงไป เอือก
้
โอ้ยหูเลือดลด
เลื่อนรถง่ายจัง
ง่ายมากแล้วเรามาทำอะไรกลางแจ้งเนี่ย
<laughs> แล้วมาเก็บของ
ไปไหนดีอ่ะ แล้วเราจะ เอ้
เฮ้ย
ย
อยู่ไหนอะ
ซ้ายมือ
นี่สเต็ปยิง โอ๊ย
หลบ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 สามคนหลบหลบหลบ
เอาแล้วหลบไปไหนอะเอา
หลบเข้ากำแพงดิ
เฮ้ยเราเห็นอยู่นะ
ตรงไหนเนี่ยทำไมเราไม่เห็นอ่ะ โอ้อยู่ตรงไหนวะ
นอนล้มแล้วล้มแล้ว
ทำไมเราไม่เห็นเลยว่าอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงปูน
โอ้ยข้างหลังเราเหรอ
เฮ้ยอ๋อนั่นน่ะข้างหลัง โอ้โหโอ้โหอุ้ยแตกแล้ว
อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย
มันวิ่งไปไหนแล้ววะ
โอ้ไม่นะมันทำไมมันดูชุลมุน
โบนัสอย่าเพิ่งเราอยู่ไหน
อยู่นี่
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่นะโอ้ไม่นะ
ล้มแล้ววิ่ง ล้มแล้วล้มแล้ว ตายแล้ว
ตัด โว้
เย้ แต่เราจะมาวิ่งกลางแจ้งอย่างนี้ไม่ได้นะ
เราห้าวมากเลยนะ
เมื่อกี้ก็3 คนเลยนะที่เราหลบหนีอ่ะ มีใครขับรถมาระวัง
ไม่อ้า
มีคนขับรถมาหลบ
เขาจะชน
เข้าบ้าน
何？お前はもう死んでいる。
อ่ะช่วยด้วยอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
ดาว ยิงมันก่อนยิงมันก่อน
มันอยู่ไหนยังหามันไม่เจอเลย
อ่ะ ผมตายแล้ว
อย่าตายสิ
ตายแล้ว
เอา
นี่คือปกติ
เราอยู่ในบ้านน่ะ
คุณระวังนะยิงมันยิงมัน ยิงยิง
โอ้ยตาย <laughs> คุณโบนัสคุณเรียบตายทำไมอ่ะ
โดนรถชนอ่ะ
งั้นเอาใหม่เนอะทุกคน
ค่ะเอาใหม่นะ
เราจะเล่นกันอีกตาหนึ่ง เฮ้ย
สุดยอดไปเลย
ฆ่าใครไม่ได้เลย
ขอให้โชคดีในครั้งหน้า
ใช่ดูดิเราฆ่าไปคนเดียวเองอะ
แล้ว57โอ้
โอ้ไปฆ่าตอนไหนเนี่ย7อะ
very good
Very good เราหาคนแบกเจอแล้ว
เราจะไปเริ่มเกมที่2กันเลยนะคะเพราะว่าเกมเมื่อกี้ก็คือแบบ
เราตายเร็วมาก
ใช่
คุณโบนัสไปตายก่อนอ่ะเราไม่มีคนมาช่วยเลยอ่ะ
เราโดนรถชนน่ะแล้วไม่ได้ตั้งใจอ่ะไปเราไปเริ่มเกมดีกว่า
ได้ไปดีกว่า
เราจะไปลงกันที่ไหนดีแต่ไม่เอาแบบเมื่อกี้แล้วนะ พีคเลยไม่ถึง
เรากำลังดิ่งลงไปสู่
อ้าว <laughs> ไม่ได้ดิ่งแล้วอ่ะ
เรากำลังเดินเริ่มแล้ว
ไว้เราจะลงบนต้นไม้ปะนี่
ไม่หรอกไม่หรอกอย่างน้อยก็แค่หลังคา
มีสิทธิ์ โอ้เกือบโดนต้นไม้ เอ้ยโดดลงโอเคพร้อมกันเลย
ปะเลอ
เราได้ปืนยิงยุงอ่ะ
อย่า เราได้ยา
คุณยังดีคุณได้ปืนเราได้ยา
โอ้ยมีคนตายแล้วเหรอเนี่ย
เร็วมาก
เร็วมากมาเลย
ในขณะที่เรายังไม่ได้อะไรเลย
เราได้แค่ยากล่องเดียวเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ยคุณต้องปกป้องเรานะ
อ้าว หรืออ้า
อ้าข้างหลังเรา
ไหนอะ
หาเลย เราวิ่งก่อน
อย่ามาทำร้ายคุณปุ๊กกี้ของเรานะนั่นไง
เฮ้ยเราไม่มีปืนนะเรามีแต่กล่องยา เฮ้ยเข้าบ้านนี่เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เราเห็นนะ
เอาเราเข้าบ้านไม่ได้อีก ปั๊มด้วย
นั่นไง ยิงไม่ได้ปืนกากมากเลยนี่
เราได้ยาอีกแล้ว
ถ้าปืนจะกากขนาดนี้นะไม่ยิงก็ได้เฮ้ยคุณปุ๊กกี้ระวังคนนะคนหรือเปล่านะ
เราอยู่ในบ้านอ่ะ
โอ้โห headshot หัวไปทีนึงนี่น้องๆ
อยู่ไหนอ่ะ
ยิงจนหมอกแม็กหมดแม็กก็ไม่ตาย ไม่มีปืนแล้วอะ
เราจะตามล่าหาคนยิงอีก
ตามล่าอีกแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ย
เฮ้ยนั่น
ไหน มาแล้ว
เทไปเลยครับ เรามันสายบู๊สายบวก
แต่เราหาคนไม่เอาเลย
ต่อให้ของเราพร้อมหรือไม่พร้อมนะคะเราก็พร้อมจะบวกมากค่ะ
ไหนคน
เฮ้ยคน
ข้างหลังขี่มอไซค์มา
โอ้ no โอ้ไม่นะ
โอ้ไม่นะอยู่ตรงไหนอ่ะ เจอแล้ว
ไหนอะ
อยู่ฝั่งนู้น
โหคุณปุ๊กกี้เขาไกลมาก
ขี่ไปนู่นแล้ว
โอ้เราเจอปืนลูกซองด้วย
เฮ้ยคุณ
นั่นเป็นไงล่ะโดนหัวไปเด้
น่า
มันวิ่งลงมาเลยเมื่อกี้เรากำลังจะเก็บของในนี้เลย
โอ้ no
ไป
คุณพี่ก็แอบยิงหนู
เอาอันนี้คุณโบนัสเหรอเนี่ย
ใช่คุณพี่เขามายิงหนูอะค่ะ
เขาตายยังอ่ะ
ตายแล้ว
แล้วคุณก็ชอบไปเดินอยู่ตรงนั้นน่ะที่โล่งๆอ่ะ
กำลังเก็บปืนอยู่
นี่เราเจออะไรข้างล่างนั่นน่ะ เฮ้ยเราเจอ AUG ด้วยคนปุกกี้
เราเจอเสื้อเกราะเราเพิ่งใส่เสื้อเกราะ
เหมือนเราจะเจอคนเลยอุ้ยอุ้ยโดนหัว
ไหนอ่ะ
อุ้ย โอ้โห
ข้างหลัง
โคตรเท่ครับพี่
เราอยู่มุมหลังคุณเลยอ่ะ เดี๋ยวเราลงไป
รางวัลคนเก่งต้องมาแล้วแหละ
เอาเลยเราให้คุณแบกแต่คุณอย่าเพิ่งตายก่อนเรานะ เพราะถ้าคุณตายเราก็ตายตอนเนี้ย
นี่คนปุกกี้มาเก็บยากับเราเดี๋ยวเราเอาไปให้นะ
อ๋อ
ตอนนี้เรามียาตั้งแต่
ข้างหลังข้างหลังคุณ
เอามันนะอันไหนอะ
นี่ไงวิ่งลงมาอยู่เนี่ยซ้าย ปืนเรามันไม่ถึงอ่ะ
ขอยิงหัวสักนัด
เปิดแมปโอ้ไม่โอ้ไม่นะ
อุ้ย
โอ้ไม่ซาร่า โอ้นั่น
โอ้ยล้มแล้ว โอ้ยเอาตรงนู้นมีคน
ก็ยิงไปสิ
โอ้ โอ้ยช่วยหน่อยโอเคตายยัง
ไม่ ตายแล้ว
เฮ้ยคุณปุกกี้วงมาแล้ว
อุ้ยวงมาแล้วเราหนีกันเถอะ
เฮ้ยคน
โอ้ยอยู่ไหนอะ เคล้มแล้ว
โหเท่มากเลยครับพี่ ไปเลยค่ะ
มันอยู่ตรงไหนอะ
อยู่หลังรั้ว
เค
นี่แอบมาซุกซ่อนเลยเหรอ
เย้เราได้ 1 คิวแล้วอ้าวเราเข้าไม่ได้อะ
เข้าทางนี้สิคะ
อุ้ยตรงนั้นมีคน โอเคมันตายแล้ว
เย้
ทำไมเรามาล่อขนาดนี้ล่ะแล้วเราไม่หลบด้วยนะ
เฮ้ย
ไหนอะ กับใครอยู่อะ
อุ้ยทำไมไม่โดนเลยโดนนะแต่แบบเขา
เฮ้ยคุณอย่าเพิ่งตาย
โอเคเรากำลังวิ่งมา
นั่นคน โอ้โอ้โดนหัว
จังเลย ตายยังอะ ตายแล้วเหรอ
ใช่ แคมซามิดาที่ให้มายิงนะจ๊ะ
โอ้ยเราเหลือ4 คนเราต้องระวังอ้าวข้างหลัง
นี่แตกไปเด้
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังระวัง
อย่าลืมนะถ้าตอนนี้เราชนะเราได้บูย่านะ
จริง
เราต้องได้นะห้ามตาย
มันอยู่ในบ้านไปเราไปบุกดีกว่าแต่เราอย่าห้าวได้ไหม
โห
นี่ไง
ยิงยิงมันยิงยิงยิง
ยิงอยู่ โอ้ยไม่ตายอะคุณโบนัส
เร็ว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 มันอยู่ในบ้าน
เราก็ต้อง จริงจังเกมมิ่งก่อน
จริงจังเลยจริงจัง
เห็นแล้วเห็นแล้วมันอยู่ในบ้าน
ในที่สุดภารกิจของเราวันนี้ก็สำเร็จแล้วเย้ ต้องขอบคุณคุณโบนัสนะคะที่แบกเรา
ขอบคุณคุณปุ๊กกี้เลยค่ะสาย support ของเรา
เรากำลังจะมาขโมยรถมันเลยนะเมื่อกี้
<laughs> Booyah ที่หนึ่งไม่ใช่ข้าแล้วจะใคร
โอ้ยเก่งจังเลย
ดูเราสิฆ่าไปแค่2 คน
แต่มาที่ภาพเป็นโบนัสคือ12นักแม่นปืน โอ้โหเก่งจริงๆ
เห็นไหมคะวันนี้พวกเราทำภารกิจสำเร็จแล้วนะคะบูย่า จากครั้งที่แล้วที่พวกเราแพ้ไปราบคาบค่ะอีกนิดเดียวเองแต่วันนี้เราทำสำเร็จแล้วถ้ายังไงพวกเราไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะบ๊ายบาย